แป้งอรจิราเจอแบบนี้แม่ไม่ทน ชาวเน็ตวิจารณ์น้องเลอา ใช้คำแรงเกินรับไหว มีเหตุที่ต้องห่างกับลูกสาวสุดที่รัก เพราะติดภารกิจการทำงานไกลในต่างประเทศ นักแสดงสาวดีกรีคุณแม่ลูกอ่อน แป้งอรจิราแหลมวิไล ก็เลยได้นำเอาภาพถ่ายของน้องเลอา มาโพสต์ลงบนอินสตาแกรม แอทแป้ง underscore อรจิราพร้อมแนบแคปชั่นบอกเล่าความคิดถึง หมวยน้อยของมามีคิดถึงแล้ว แต่ทว่างานนี้กลับมีเหตุ ให้เจ้าตัวต้องรู้สึกไม่แฮปปี้เข้าจนได้ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าว ด้วยข้อความที่มีเนื้อหาใจความว่า จุดๆๆจังเลย หลังจากที่แป้งอรจิราได้เห็นข้อความนี้ เจ้าตัวก็ไม่รอช้าทำการ capture หน้าจอเก็บไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะนำมาโพสต์ลงอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมกับตั้งคำถาม เป็นอะไรมากไหมคะ คอมเมนต์แบบนี้ทำอะไรได้บ้าง ขณะที่แฟนๆต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์ดังกล่าว รวมถึงส่งกำลังใจให้กับแป้งอรจิราและน้องเลอากันอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณภาพแป้งอรจิรา น้องเลอา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ